ไปครับ อีก3 ชั่วโมง นอนดีมากตะเกียนี่คือนอนแบบ
เบลโคตรนอนเยอะ
นอน7 ชั่วโมงรวด
เบลโคตรนอนเยอะอะพี่เฉย
ตื่นมาเข้าห้องน้ำดูหนังไม่จบนอนต่อ น้ำลายยืดด้วย อุ้ยไม่ใช่ฉันเดียว
มาเมืองนอกไม่มีคำว่าผู้จัดการ ทุกคน
ตัวใครตัวมัน
ต้องตนพึ่งตน ปิดกล้องเร็ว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  โอเค โอเค
ประเทศนี้รักคนไทยอะ
บันไดเลื่อนแล้วเธอ โล่งอก อ๋อ